สวัสดีครับผมมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านคนพันเลาะนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นกะเลขเพิ่นก็เข้าอยู่นะครับ ชุดเต็มนะครับผม อ่ามื้อนี้ก็มาติดตามงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ว่าพ่อสิให้ตัวใดนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผม เข้าไปรับชมคลิปแนวทางนำพ่อเพิ่นเลยครับผม สวัสดีครับพ่อ
จ้าสวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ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 
ค่ะพ่อหลังจากแนวทางประกาศผลแล้ว เอฟ ซี คอมเมนต์หลายหลายค่ะพ่อให้มาตามชุดเต็มให้แน่ว่าซั่นพ่อค่ะแนวทางตัวเลขชุดเต็มของคุณพ่อนะคะ เอฟ ซี เนาะก็เข้านะคะเจ็ดศูนย์นะคะ ออกศูนย์เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะตามแนวทางที่พ่อเคยบอกว่าถ้าบ่ออกตัวเด่นพ่อนะคะ ตัวรองนี่สิเป็นตัวกลับทันทีนะคะอ่า เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะแต่ว่าแนวทางงวดที่แล้วก็ถือว่าเขานะคะ เขาในชุดเต็มคุณพ่อนี่แหละค่ะ เอฟ ซี วันนี้เป็นจังไดพ่อ
ธรรมดา วันนี้ก็เฮ็ดแล้วเหรอเด้ครับ
เฮ็ดแล้วแล้ว
ครับ
เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพ่อเนาะเอาจวดเลยเนาะพ่อล้างหวยออกก็เฮ็ดได้เลยเนาะพ่อ
ครับ เฮ็ดรู้แล้ว
ถือว่าปล่อยต่อ
ค่ะ
ของเหล็ก
งวดเลยเนาะพ่อ
พ่อหมานบ่นี่พ่อ
กับ กับพ่อได้อยู่ครับ
โอ้พอได้อยู่เนาะ
เนี่ยมันบ่ถือตัวมันมักเนาะ
เออบ่คือตัวเน้นเนาะพ่อก็ได้บ่หลาย
บ่ถือตัวเน้น เน้นที่แปดหนึ่งพุ่น
ค่ะ
คันเลขเด่นเขามันตุ่มรถแล้ว อันนี้เลขเด่นบ่เขางวดนั้น
ค่ะ
วันนี้คิดว่ามา
อ่ะ แต่ว่าเลขก็จะเป็นหยังคือออกแต่เบิ่นให้เนาะพ่อเนาะปีนี้
เลขออก
เลขออกออกเลขเบิ้ล
ใครอยู่ว่าออกหนึ่งศูนย์ออกร้อยอัน
จ้ะ
เรียกเก้าเก้าหรอว่าแต่ร้อยวันพันปีก็เพชรออกแค่เที่ยเลขเก้าเก้าเนาะ
แม่นพ่อ
อืม อ่าบ่เป็นหยังค่ะ เอฟ ซีตามกันอีกนะคะ
เอา
ชุดเต็มของคุณพ่อนะคะเนาะ
ครับ
อ่ามารอเบิ่งนำกัน
เบิ่ง ก่อนก็ได้ เอานี่งวดนี่นี่แล้วครับ
จ้ะ
เอานี่สบาย
จ้ะเอาเดี๋ยวดูเขียนให้ก็ได้พ่อ
เอาชุดเต็มไปนำละพ่อ
เอาเออเอาสุดเต็มมาละ
ครับ
เขียนให้เจ้าสุดเต็มแต่ว่าก็อันนี้ไว้อยู่
จ้ะ อ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งนำกันนะคะแต่ว่าแนวทางงวดนี้อ่ะเบิ่งตัวแนวทางของคุณพ่อไปก่อนนะคะเนาะอ่ะคุณพ่อเขียนใส่สมุดไว้ให้แล้วนะคะ
ครับ
วันนี้เลขวิ่งเข้าเด่นไปที่เจ็ดที่พ่อ
ครับเด่นเจ็ดลองสี่
ค่ะ เด่นเจ็ดรองสี่
ค่าน้ำค่าน้ำ
ตีบอกว่านี่
ถือมันถือตัวกลับมันบ่ถือตัวมัก
ว่าถือเก้าเก้ายังบ่ได้กลับ
<laughs>
แม่นอยู่นั่นแหละ แต่วันเอาตัวฝัน
จ้ะพ่อ
ฝันเดช ผีนอนวัดว่าบอกตัวได้เอาตัวเก้าเก้าว่าซั่น
ผีบอก
ผีบอกผีอยู่นอนมันเป็นวัดวัดวัดห้างอะนะ
โอ้
ถือเสยเรา
โอ้เพิ่นฝันติพ่อ
ถือแล้วได้ละตัวพันหนึ่งว่าซั่น
โอ้ผู้ฝันได้พันหนึ่ง
พันหนึ่งแล้วเราก็ซื้อได้ยักเตี้ยเนาะ
โอ้ผีก็ซะแม่นบอกแม่นเนาะพ่อเนาะมาบอกเก่าๆติ
เสือเรื่องเก่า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 ว่าแล้ว ว่าหายตัวปั๊บเลยว่าซั่น
ค่ะ
อืมมีโนนวัดเก่าอยู่พ่อบ้านเฮา
อืม
มีนแล้วได้กี่เคสก็ยังนี่
บ่พ่อ
เขาเจ้ามากวนนั่น กวนเอาของดีนะ
ของโบราณ
ค่ะ
ของโบราณร้อยบกนะ
โอ
เออฝาก้ว่า มันเป็น
อืม
แต่กี้ผมก็เห็นเห็น เห็นเป็นโตเลยเด้
ครับ
เป็นเด็กน้อยเนาะ จนว่าอ้ายได้แล่นมาอุ้มออกแล้วเนาะเห็นกลางเว้นนี่นี่บ่ได้เห็นกลางคืนเด้
อืม
ผียกคู ผียกคู
เลขก็ยังเป็นสิบสองคู่คือเก่าบ่พอชุดเต็มเฮา
สิบสองคู่คือเก่าครับ
ค่ะ
มันก็ อยากหลายตัวแน่จักหน่อยเขาก็ตัดเอานี่
ตัดเอาเนาะพ่อเนาะ อ่าผู้ใดตัดเป็นตัดนะคะเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นมีตัวเน้นให้วงกลมให้ต่องวดเลยเด้อนี่ค่ะ
มันนี่เบิด
เอฟ ซี คัดแล้วบ่พ่อคือได้เน้นแล้วพ่อ
คัด
คัดแล้ว
คัดก็บ่คัดไปได้ดอกคือ
บ่คักปานใด
คือว่า
ครับ
ก็คือว่าคันละคิดว่ามันสิเป็นนั้นก็บ่เป็น
ค่ะ เอาบ่เป็นหยังจังมาติดตามอีกนะคะ เพราะว่านี่ก็เพิ่งต่องวดเอาชุดเต็ม นะคะ ไปพิจารณาเบิ่งก่อนผู้ใดตัดเป็น คอนเป็นนะคะ สามารถตัดลงได้นะคะเนาะ เอา
สี่ มาเก้าสี่มาเนี่ย
มักเก้าสี่บ่พองวดนี้
มาเก้าสี่
จ้ะ
เก้าสี่เจ็ดสี่
เอา เลข เลขดับนี่พออยู่ทุกงวดบ่พอนี่
ก็อยู่อยู่เด้
แม่นบ่ เห็นพ่อเขียนว่าดับห้ากับศูนย์นี่ไหม
ครับ
เป็นดับบนล่างบ่พ่อ
เป็นรับผลล่างแล้ว
แต่ว่าเลขพ่อมีติดหาติดศูนย์อยู่พ่อดับอยู่บ่
ไม่ตัดทิมผมซื้อเด้ตัดทิมเลยเหรอผม
ตัดทิมเลยบ่ โอ้ถ้าเป็นพ่อนี่ตัดทิมเลย
ตัดทิมเลย
แต่ว่า เอฟ ซี ที่ซื้อก็สร้างเพิ่น
ซื้อกับเช้าคนแล้วแต่เพิ่นสิซื้อบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เอาเพิ่นผมผมบ่ซื้อ
พ่อ ค่ะ
มันก็สิเหลือหน่อยตัวลงแม่นบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็สิเหลืออยู่
บ่เอามา
มันก็สิเหลืออยู่บ่กี่ตัวเด้ล่ะ
ค่ะ เอาค่ะ เอฟ ซี นะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ของคุณพ่อนะคะ
สิเหลืออยู่เจ็ดตัวหกตัว
หวยคนพันเลาะนะคะ อะไรก็พอ
มันก็สิเหลืออยู่แค่หกตัวบ่
คันแม่นว่าพ่อดับหากับศูนย์ออก
ครับมันก็เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่เหลืออยู่หกตัว
ตัดบ่พ่อหรือว่าบ่ตัด
ว่าผมผมสิบ่ซื้อน่ะนะแต่ว่าสุดเต็มมันมาจังซี่ผมสิบ่ซื้อซุมมันติดศูนย์กับห้านั่น
โอ้ เอาฟังดีๆนะ
อืม
เอฟ ซี เว้าพื้นว่าพ่อนี่พ่อดับไปแล้วห้ากับศูนย์แต่สำหรับพ่อนี่พ่อสิบ่ซื้อเลยนะคะคือติดศูนย์กับติดห้าพ่อสิบ่ซื้ออันนี้คือลงให้เบิ่งเบิดนะคะบางคนสิว่าเอ้า
ลงไปเบิ่งเบิดซื่อ
พ่อว่าดับห้าดับศูนย์เป็นหยังคือลงอันนี้คือเฮาลงตามสูตรเป็นชุดเต็มอ่า
ตามสูตรซื่อๆ สูตรเต็มซื่อ
ฟังดีๆนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นชุดเต็มงวดที่แล้วนะคะอันนี้เป็นชุดเต็มงวดใหม่เบิ่งใส่กันค่ะ เอฟ ซี เปรียบเทียบเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของคุณพ่อนะคะงวดนี้วิ่งไปที่เจ็ดกับสี่พ่อเด่นไปที่เจ็ดนะคะเนาะอ่ะที่แน่ๆพ่อพ่อเน้นไปที่เก้าสี่เอ้ยเจ็ดสี่ละค่ะตัวเน้นสุดนะพ่อ
เจ็ดสี่เก้าสี่มีสองตัวนี่ล่ะ
อ่า เจ็ดสี่เก้าสี่มีสองคู่เพราะว่าเลขวิ่งพ่อมีสี่นำแต่ว่าเลขวิ่งพ่อนี่มานำกันได้
ไม่โดนๆจังมามาอยู่แต่ว่าโดนจังมาเทีนึง
อืมแต่ว่าพ่อแห่งเด่นนี่แหละเนาะพ่อเนาะแต่ว่าพื้นว่าคันแม่นว่าลักลักเจ็ดนี่เนาะพ่อลักเด่นเจ็ดเท่านี่ตัดเจ็ดหาออกเพราะว่าดับหานี่สิมีอยู่แค่เจ็ดสามเจ็ดสี่
แต่ว่า ครับ
ค่ะ
เท่านั้นเด้อ
ลักสี่เฮาก็มีบ่กี่โตเนาะพ่อคันแม่นว่าเอาเล่นตัวรองนี่ก็สิมีเก้าสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เจ็ดสี่แค่นั้นเพราะว่าศูนย์สี่เฮาดับไปแล้ว
ตัดไปเลย
ค่ะอ่า เอฟ ซี ที่ซื้อในชุดเต็มก็ซื้อได้แต่ว่าพ่อสำหรับพ่อพ่อสิบ่ซื้อเลยที่ติดหลักหลักหากับหลักศูนย์นะคะพ่อสิดับออก
ครับสิเน้นใส่เก้าสี่
นะครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ เอฟ ซี
เก้าสี่แล้วตัวเดียว
หวยคนพันเลาะ
เก้าสี่นี่เด็ดสุดเก้าสี่เด็ดสุดเด้อ เอฟซีเด้อ
มันก็ มันก็บ่แน่หรอวะเห็นว่าว่างัน่เจ็ดแปดนึง
อา อ่าอันนี้คือพ่อมักส่วนโตนะคะเก้าสี่นี่เด็ดเด็ดสำหรับพ่อ
เนี่ยบอกว่า มักส่วนตัวเลือกเก้าสี่
เอฟ ซี ก็ลองเลือกเบิ่งแต่ว่างามอยู่เด้อพ่อเจ็ดสี่ก็งามอยู่
มันต้องเป็นขีกตัวหนึ่งคู่ตัวหนึ่งไหม
แม่นบ่พ่อ
งวดนี้
ครับ
ขี่กับครูต้องมา
มันต้องเป็นขีกตัวหนึ่งคู่ตัวหนึ่งว่าว่ามันก็ขีกขีกเบิดเนาะเก่าๆเนาะ
โอ้แม่นแม่นพ่อแม่นบนก็เป็นขีดกับครูอยู่เนาะพ่อเนาะ
แต่เพราะว่าตัดศูนย์ติดตัดหาติดออกมันก็สิเหลืออยู่หกคู่หั่นตัวพ่อ
เดี๋ยวหกคู่เดี๋ยวหกคู่
ถ้าพ่อถ้าเจ็ดมาอีกงวดสิมานี่มันสิแล่นบักคักเลยดิพ่อเจ็ดนี่แฮงว่ามาสองงวดติดเลยเด้พ่อ
เออแม่นเดียวเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเจ็ดสามเจ็ดสามบนล่างเนาะแล้วก็มางวดเมื่อกี้ก็มีเจ็ดติดมาอีกงวดนี้มาอีกก็สิเป็นงวดสามแล้วบัดพ่อ
<laughs>
บ่แน่เด้เนาะพ่อ
ไว้มันมาได้เนาะของเขาใส่บัสลูกเนาะ
เออ ค่ะ
ครับ
แนวใส่เบิดสู่ลูกเนาะพ่อเนาะบ่ได้เอาออก
แม่น กองสลากไม่มีเลขดับ
มันพุ่งลงพุ่งลงไป
อันนี้เฮาดับตามสูตรเนาะพ่อ
เออดับตามสูตรซื้อ
ครับ
ว่าดับซื้อมันก็ห่วยหมอกกอกมาก็หลายอยู่นี่ล่ะ
ให้ เอฟ ซีพิจารณาเอา
<laughs> ดับบ่อยู่ก็มีอยู่เด้เนาะพ่อ
ดับบ่อยู่ก็มีเด้
ครับ
ค่ะ เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะ เพื่อมาเข้ากับจังตาม
เออ
นะคะ
ลงเต็มสูตรเนี่ยเขาเจ้าเบิ่งซื่อๆ
ค่ะอันนี้คือลงเต็มสูตรให้เบิ่งผู้ที่ว่ามักคือตามพอว่าแล้วผู้ใดว่ามันหลายคู่ก็เอาเฉพาะตัวเด่นตัวเน้นนะคะ
ครับถ้า มัก
ที่ติดเลขวิ่งก็ได้นะคะเนาะ
อืม ครับ
แต่งวดที่แล้วเลขวิ่งพ่อบ่มา
บ่มางวดบ่หันยอมรับบ่มา
อ่ายอมรับว่าบ่มา
คันมานี่ ตุ๊บรถสี่ตัวเต็มๆเลยแล้วงั้น
เต็มเต็มเลยแม่พ่อ แต่ว่าพ่อว่า
เรียกวิ่ง
เลขวิ่งพึ่งหลุดงวดนี้ล่ะค่ะ เอฟ ซี
ถ้ามันหลุดก็บ่อันนี้แล้วมันก็บ่ถือแล้ว
บัดนี้คันคันหลุดแล้วนี่
คันบ่หลุดมันก็ใส่แปดหนึ่งปั๊บรถแล้วว่างั้น
อื
เลขวิ่งมันหลุดซื่อๆเนาะ
ม ค่ะพ่อบัดนี้ตามธรรมดานี่คันมันหลุดงวดหนึ่งแล้วมันสิหลุดซ้ำอีกบ่พ่อเลขวิ่ง
บ่หลุดบ่น่าสิหลุด
บ่น่าเนาะพ่อเนาะ
บ่น่าสิหลุด
เพราะว่าตามสถิติที่เฮ็ดมาก็คือพลาดงวดหนึ่งแล้วก็สิเข้าอีกคือเก่า เอาพิจารณา
ว่าคืออยู่ทางวันนี้ก็ได้ เบิ่งเบิ่งไปสิกัน
คืออยู่เนาะพ่อเนาะ ค่ะ อ่าคุณพ่อว่า เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่นะคะยังบ่มั่นใจในแนวทางของคุณพ่อก็เบิ่งไปก่อนได้นะคะเป็นแนวทางได้ เพราะว่าแอดก็เพิ่งมาตามพ่อนี่เป็นงวดที่สองนะคะแต่ว่างวดแรกมาตามก็ถือว่าได้เฮกันอยู่นะคะ เอฟ ซี ว่า F
เข้าชุดเต็ม
ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายนะคะให้มาติดตามแนวทางของคุณพ่อให้นะคะ
ครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีครับซ้ายนั่นเป็นตัวเก่า
เออ
ขวามือน่ะเป็นตัวใหม่ครับสิบหกเมษา
ครับ
เต็มนาทีบ่ล่ะโอนนี่บ่
ครับ
เต็มนาทีไปอยู่ใครอยู่ดอก
ค่ะเอาซื้อบ่คือหมู่ดอกค่ะซื้อคุณพ่อฉายาบ่คือหมู่นะคะจดจำให้ดีนะคะเห็นว่า นะคะแม่ยายมานั่งอยู่นี่เพิ่นแม่ยายก็ว่าโอ้ยงวดนี้ แม่ยายเพิ่นถือนำคุณพ่อประจำ ฉบาลงรถมาถามแม่ยายว่าซื้อบ่กลับว่าซั่นงวดนี้ <laughs> แม่ยายว่าคันมันบ่ออกเลขล่างนะคะขึ้นบนนี่สิเป็นโตกลับทันทีโลดว่าซั่นแม่ยายว่านะคะปกติถ้าออกออกล่างนี่สิเป็นโตตรงเลย
มัน มันเป็นสูตรเลขล่างเนาะ
อืมเป็นสูตรเลขล่างแต่ว่าคันแล่นขึ้นบนนี่สิเป็นโตกลับ
เป็นตัวกลับรถบัดนี้
ค่ะเอา
กันดูกัน
เบิ่งดีๆฟังดีๆนะคะ เอฟ ซี
สิบ่
จังได้กับจังมารออีกว่าคุณพ่อเพิ่นสิฟันเน้นให้เหลือจักคู่นะคะให้คุณพ่อได้คัดได้เน้นอีกก่อนนะคะเนาะ
แต่ว่าสิแต่ว่าสิไปถือเลขเลขกันหรือเขา
หามา ย่านย่านเลขถือเลขกันอีกแม่นบ่พ่อ
ว่าหาก็ถือกันทั้งหลายตัวว่างั้น
อืม
ว่างั้น
ค่ะ
เลขผมเฮ็ดไปว่ามันถือกันว่ามันแทบบ่สุดตัวพุ่นบ่
โอ้คุณพ่อว่าผู้ใดหาซื้อได้ก่อนฝ่าวซื้อเด้อค่ะลอตเตอรี่เดี๋ยวมันสิกันอีกเลขคุณพ่อนี่เฮ็ดมางวดใดนะคะกันตลอด
ว่างั้น หกเก้า
เพราะว่าเจ้ามือแถวนี้ย่านคักค่ะว่าเลขออกจากคุณพ่อดีเพราะว่าถูกดีเด้อค่ะเนาะเพิ่นบ่กล้ารับนะคะเนาะ เอาพิจารณาเบิ่ง
แปดหนึ่งกับกันว่างั้นสี่หนึ่งกับกันเนาะ
ค่ะ
บ่กันที่เจ็ดหนึ่งตัวกันหกหนึ่งกับกัน หกเก้ากับกันเจ็ดเก้ากับกันแปดเก้ากับกัน เก้าสี่กับกันว่างั้น
ค่ะพ่อ
บ่กันแต่ศูนย์ศูนย์ตัว ศูนย์ห้ากับศูนย์ศูนย์สี่ บ่กันบ่ว่างั้น
ค่ะ
ศูนย์สี่กันอยู่บ่วะ
เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะคะ คุณพ่อนะคะหวยคนพันเลาะนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเอาสวัสดีค่ะพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อครับขอบคุณครับมันอยู่ดอกนะพ่อเนาะ
ครับสวัสดีครับ ขอให้โชคให้หมานเด้องวดนี้
ครับมันอยู่ดอกพ่อ
<laughs>
ครับ
ซื้อชุดเต็มบ่มีผิดหวังนะคะ เอฟ ซี